เอาเมาสาม ลับก็แก่นักมา
มาเกี่ยวโลกของทางแต่ไหน
เดี๋ยวบอกพ่อบอกพาผู้เล่
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ชาว Facebook ชาวแฟนเพจ แล้วก็ชาว YouTube ทุกคน
นี่พ่อจะได้ยินเสียงหมอลำก็ละแม่นบักเลยมันกะหูพึ่งแม่แม่มาไม่สูงรับแดงนักว่าสิเป็นสูงดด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 ผู้บ่าวใช้บ้านให้บ้านที่เป็นเด็กแดงมาแล้วก็เล่นเป็นแต่แม่ผู้ในสวน
สวัสดีวันสงกรานต์ไทยนะคะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ ได้เอ้ยเอ้ย ได้เด้อได้เด้อได้เด้อไอเด้อ อุ้ยวันนี้ทำไมมาแบบลำซิ่งหมอลำนิดนึง เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง สวัสดีค่ะ เอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่ วันนี้นะคะทุกคนค่ะวันนี้บทสรุปนะคะของปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะเดย์ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ ปรบมือ รวดเร็วมากเนี่ย
เขาออกห่วงเป็นพวง
บางทีก็ไม่เข้าใจนะ
ไอ้สัญญาใจเอาไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองกาล
ฟังหมอลำไม่ค่อยเป็นเลยหัดฟัง
คุยกันอายุห่างคนคอยไอ้สมัครเข้ามาจ่อยๆแล้วลงคอยถึงน้ำพอแต่ดับหน้าแล้วลำสองแถวละพาไอ้ไปทางบอกว่าไปหางานรับจ้าง
เราไม่ค่อยเป็นเลยอ่ะ
เสร็จแล้วสิอวยขึ้นน้องไปยืนส่องสอเกี่ยวพอเดือไอ้ดังห่วงเกี่ยวพอหงไอ้ก็ยังบอกโค วงจูอยู่บน ไอ้ คิดไปถึงคำคนเลอผมเกี่ยวบาดมือ
เอาตรงนะเต้นไม่เป็น
มีน้ำตา
เอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่
เขาบอกว่าไอ้อยู่ในเมืองรวงเรื่องราลอย
เอาเพลงใหม่ อ่ะวันนี้นะคะทุกคนค่ะเรามาเจอกันที่หน้าเพจนะกดจรังกดแรงดูดเปลี่ยนชีวิตได้นะ โดยครูนกสวยรวยแสนล้านนะคะ สวัสดีวันปีใหม่ไทยวันสงกรานต์นะคะ สงกรานต์ไม่ได้ไปเล่นเนาะ
มันมันเลิศมันบอกปัว
สงกรานต์ปีนี้นะคะทุกคนก็หยุดอยู่ที่บ้านกันนะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ว่าจะเต้นหมอลำเชียวนะคะเต้นไม่เป็นจริงๆนะเพราะว่าดีเต้นแต่เกาหลีเป็นเนาะ อ่ะ แชะ เราก็เป็นสาวแล้วเด็กก็เพียงของก็ปีแต่ยังเป็นเด็กน้อย
อายุก็เศร้ากว่าปีฉันบ่แม่น หมู่ฝูงก็มีหลายบ่คอยน้ำก้นกันต่อยแต่สิคอยดูแลกันอีแม่บ่ต้องเป็นห่วงดอกไปใส่หนูสิโทรบอกบ่ต้องเป็นห่วงอีฉันเป็นผู้สาวอย่าบ่เป็นตาหานสัญชาตญาณ
คือแบบเข้าใจไหมว่าเนี่ยบทสรุปมันก็จะแบบประมาณแบบ ระดับระดี
ผู้สาวอีสานไทยหล่อ
ระดีระดีแล้วก็เบิกบานเนาะ
แต่ว่ามีบุญมีงานดิฉันก็ต้องไปหรอจักหน่อยสิบ่มีแห้งก็สิเสียดายแต่ละเนาะใส่สุดก็เป็ ผู้สาวเขาร้องอย่าว่าหลายเถาะเธอมากะสิส่งมากี่การไปเที่ยวเท่านั้นล่ะเนาะ
เรื่องแบบมีสเต็ปวันนี้ถ้าคุณเบิกบานได้ค่ะปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ
ใจต้องกล้าหน้าต้องด้าน
มองดองมากเราแถว เรื่องแค่หนากระดาน
ออกลีลาท่ามาตรฐานจน
ให้บ้านสะออน เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮันผู้ใดง่วงนอนให้เฝ้ามือ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮันผู้ใดมันเอาละให้เศร้า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฮันผู้ใดเศร้าเมื่อยแม่นเท่า
เพลงชาติเรื่องไหนคือเก่า
หมอลำกะแหงมวนกว่า
คือคนมันสวยอะทำยังไงก็สวยเนี่ย
สายสานพัน
เออ อ๋อลำซิ่ง
น้ำแดงจะก่อนกันกลับเมื่อนอน
เมื่อนอนเดินไหน
น้องแน่จังหวะจังสี่พี่ลำได้บ่นออยากสิขอนำหมอลำไส้ตามสไตล์แบบนี้เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เฮ้
อีฉันนี่เป็นสาวแล้วเด็กอายุก็เศร้าก็ปีฉันบ่แม่นเด็กน้อยหมู่ฝูงก็มีหลายบ่ค่อย
เบิกบานได้หรือยังคะ เวลาที่เราเบิกบานนะดวงจิตมันจะเปิด สมองมันจะเปิด คุณจะมีไอเดีย คุณจะแบบคิดออกอ่ะ คุณจะโล่งโปร่งสบาย เวลาที่เราเบิกบานเราจะ ความคิดมันจะแล่นนะคะ แต่ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกอ่ะ เราจะเครียดมากเลยจริงไหม
เป็นผู้สาวเขาร้องอย่าว่าหลายเธอมากะสิส่งมากี่การไปเที่ยวเท่านั้นล่ะเนาะ
มองแบบมีสเต็ปมองแบบมีสไตล์แบบผู้สาวยุคใหม่ ใจตรงกล้าหน้าด้าน
ส่วนกันมาเข้าแถว
เรียงเรียงหน้ากระดาน
ออกลีลาท่ามาตรฐานจนไทยบ้านสะออน ฮันเอาฮันเอาฮันลาฮันผู้ใดง่วงก็ให้เฝ้ามือ ฮันเอาฮันเอาฮันลาฮันผู้ใดมันเอาละให้เศร้า ฮันเอาฮันเอาฮันลาฮันผู้ใดเศร้าเมื่อยแม่นเท่าเพลงสาวก็ฮันได้คือเก่าหมอลำกะแหงมวนกว่าเก่านี่แหละหมู่เฮา
ใส่สั้นพันลอ เนี่ยเวลาที่เราเบิกบานได้นะคะ เราก็จะแบบดึงดูดความสุขนะ ดึงดูดความโชคดีเข้ามา คุณรู้ไหมว่านะคะ ความโชคดีนะคะ กินความเบิกบานเป็นอาหารเด้อ ดิฉันตื่นเต้นมากเลยนะคะสักครู่หนึ่ง อ่ะ สักครู่หนึ่งขออนุญาตแชร์ตัวเองนิดนึงนะคะ ตื่นเต้นมากนะตื่นเต้นกับผลลัพธ์ใหม่นะตื่นเต้นกับปาฏิหาริย์ที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานะแบบราวกับปาฏิหาริย์จริงๆเออ วันนี้ถ้าคุณอยากเกิดปาฏิหาริย์นะอยากอยากให้ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะคุณต้องนะคะมีสิ่งดังต่อไปนี้นะคุณนกจะสรุปให้ฟังอย่างคร่าวๆนี่ค่ะ เดี๋ยวดูกัน โอเค แชร์ก่อนแชร์ก่อนนะต้องแชร์ตัวเองนะคะ มันคลิปมันดีนะคะ บทสรุป อืม เราอะโชคดีนะคะเราโชคดีที่แบบว่าเราอะยังได้รู้กฎจักรวาลเนาะมันมีหลายคนที่เขาไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนี่ยเราโชคดีมาก ฉะนั้นทุกคนโชคดีที่สุดแล้วเนี่ยค่ะ มา ฮอนละฮอนละฮอนละฮอน สวัสดีนะคะสักครู่หนึ่งนะคะเราต้องมีการแชร์ตัวเองนะคะที่หน้า Facebook ทุกครั้งด้วยโอ้โหบอกเลยว่าใครดูคลิปนี้โคตรโชคดีจริงๆ <laughs> สวัสดีครูเอย่าค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยสวัสดีนะคะทุกคนเลยนะอ่ะ ดิฉันเพิ่งเต้นนะเพิ่งเต้นนะเพิ่งเบิกบานเนี่ยก็เลยจะแชร์ตัวเองไปที่กลุ่มก่อนนะคะคุณขาเพราะว่าเนื้อหามันดีมากวันนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะมันเป็นแบบว่าบทสรุปของปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตอ่ะคือคุณนกเรียนคอร์สนี้นะคะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบสปื้อสปาร์ตมากเลยอ่ะมันรู้สึกว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นอ่ะรู้เลยว่ารู้รู้เลยว่าความลับของคำว่าปาฏิหาริย์อ่ะมันจะเกิดขึ้นอย่างไรนะรู้เลยว่าความลับของปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นเมื่อเราเนี่ยเบิกบานนะคะขั้นสุดนะคะเบิกบานขั้นสุดนะสวยจังเลยปฏิเสธไม่ได้ขอบพระคุณค่ะครูเอย่าค่ะนี่ค่ะสุดยอด <laughs> นะคะมามามานี่ค่ะสวยมากๆเลยนี่ค่ะมันต้องแชร์ตัวเองด้วยนี่ค่ะ เราต้องแบบว่าเนาะให้ก็คือให้เนาะเออนะคะโอเคนะคะ เขาแบบปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะสวยหนักมากเลยเนี่ยวันนี้ปาฏิหาริย์แห่งการขอบคุณนะคะปาฏิหาริย์แห่งชีวิตปาฏิหาริย์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะมันจะไม่มีปาฏิหาริย์เลยค่ะถ้าคุณไม่ไม่ไม่เชื่อถ้าคุณไม่เชื่อว่าปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นกับคุณมันจะไม่เกิดเลยนะสวัสดีสกุลสุพางด้วยนะคะปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับคุณนกมากมายซ้ำซ้อนนะเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกเพราะเราเชื่อมันมากค่ะเพราะเราศรัทธาในกฎจักรวาลค่ะเพราะเราศรัทธาในตัวเองค่ะคุณนกนะเป็นคนที่แบบกระโดดทำมันนะคะกระโดดบอกว่าตัวเองว่าแม่งกูโคตรโชคดีปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับกูเป็นคนที่แบบว่าเบิกบานนะจักรวาลเขาจะมองเห็นคนเออคนนี้เด็กคนนี้เขาเบิกบานเฮ้ยเด็กคนนี้เขาร่าเริงแจ่มใสคุณได้ของขวัญไปเวลาที่จักรวาลจะให้ของขวัญนะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะให้ของขวัญเขาก็จะให้คนที่ อ่าเบิกบานอะแบบสนิทสนิทหนูค่ะหนูค่ะอะไรอย่างเงี้ยจักรวาลก็จะให้ของขวัญคนแบบนี้นะคะสวัสดีบนีรัตน์นะลูกนะเขาจะไม่ให้ของขวัญที่คนที่แบบ แบบอมพนำแบบไม่พูดไม่ปากนะคนที่แบบไม่ไม่ค่อยอะไรจะอะไรอะไรเงี้ยนาเนี่ยคือจักรวาลสื่อสารไม่รู้เรื่องนะจักรวาลเขาจะสื่อสารนะทางภาษากายด้วยนะคะการเต้นเบิกบานแล้วเรียกได้ตื่นเต้นกระตู้หูนะคะเรามักจะได้ของขวัญอยู่ตลอดเวลาคุณว่าจริงไหมอะไรก็แล้วแต่ค่ะจักรวาลกินความสุขเป็นอาหารค่ะจักรวาลกินความเบิกบานเป็นอาหารถ้าคุณอยากโชคดีนะคุณจงมีความสุขแล้วก็เบิกบานให้มากๆค่ะความสุขและความเบิกบานเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบใครๆก็ทำได้โดยที่แบบไม่ต้องลงทุนน่ะคือมันมันไม่ได้เสียเงินสักบาทอ่ะเออเราทำได้เองอ่ะปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นคนที่เชื่อเชื่อว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกูถ้าคุณไม่เชื่อคุณมีเหตุผลคุณสงสัยคุณคาดหวังรอคอยมันไม่เกิดปาฏิหาริย์หรอกนะคะมันเป็นการหักล้างกันนะคะถ้าคุณอยากเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตค่ะคุณต้องเชื่อเชื่อเชื่อลงทุนด้วยความเชื่ออย่างเดียวเชื่อแม่งเชื่อสุดๆนะคะไม่ใช่แบบเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างค่ะเชื่อแม่งสุดอะเชื่อเชื่อเชื่อคือแบบเชื่อแม่งไปเลยอะนะเชื่อว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกูเออมันจะมาทางไหนกูไม่รู้แต่กูรู้แต่ว่ากูได้อะกูรู้แต่ว่ากูเป็นมันกูรู้แต่ว่ากูสำเร็จมันได้กูเป็นมันได้กูเป็นมันได้ คือเราเชื่อมันอย่างเดียวอะนะลงทุนด้วยความสุขลงทุนด้วยความเบิกบานค่ะเชื่อแม่งว่ากูทำได้แล้วคุณต้องฝันใหญ่ด้วยนะคะถ้าคุณอยากให้ปาฏิหาริย์มันเกิดคุณต้องลงทุนด้วยความแบบเบิกบานแล้วก็ต้องฝันใหญ่ว่าคุณน่ะได้มันถ้าฝันเล็กมันเสียเวลาค่ะจักรวาลทำงานเท่ากันนะจงลงทุนด้วยความสุขความเบิกบานค่ะลงทุนด้วยนะการที่แบบว่า เราก็ต้องหูแบบ <laughs> กระโดดมันนะคุณน้องเคยไปแคมป์เนี่ยคือไปแคมป์ครูสิตาทุกแคมป์เนาะ Action to Power หนึ่งถึงหกนะคะไปมาหมดเลยนะครูได้สรุปนะคะในปาฏิหาริย์แห่งการปฏิปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคนที่กระโดดเอานะมันจะเกิดขึ้นกับคนที่แบบนะ อารมณ์แบบว่าระลิกระรีนะมันจะเกิดขึ้นกับคนที่เบิกบานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคนที่มองหามองหาปาฏิหาริย์สวัสดีพี่เข็มด้วยนะคะคนที่มองหาปาฏิหาริย์เช่นเฮ้ย วันนี้วันนี้กูรู้สึกว่ากูโชคดีมากเลยกูโชคดีที่กูยังมีลมหายใจเห็นไหมเนี่ยคือปาฏิหาริย์ค่ะเราโชคดีที่เราตื่นขึ้นมาเรามีลมหายใจนี่แหละคือปาฏิหาริย์แห่งชีวิตเราแล้วเนี่ยคุณมองหามากเท่าไหร่นะคะ ปาฏิหาริย์ที่คุณปรารถนามันจะมาเร็วมากเมื่อไหร่ที่คุณ เชื่อนะ แต่ มันหักล้างนะคะมันจะไม่เกิดปาฏิหาริย์นะคะปาฏิหาริย์มันจะไม่มาค่ะถ้าคุณเชื่อคุณก็จงเชื่อแม่งสุดหน้าตักไปเลยเชื่อสุดไปเลยไม่ต้องไม่ต้องสงสัยอ่ะถ้าคุณสงสัยเอ๊ะมันจะมายังไงเอ๊ะมันจะได้ยังไงวะเออกูก็อยู่อย่างเงี้ยแล้วกูจะได้ยังไงจบค่ะไม่มีทางค่ะที่คุณจะได้ปาฏิหาริย์ค่ะคุณก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาทั่วไปค่ะก็รอแล้วแต่กรรมแล้วแต่บุญแล้วแต่เวรปาฏิหาริย์นี่คุณรู้เขาไหมว่ามันคือทางลัดมันคือแบบมันคือแบบพรหมวิเศษอะคนที่จะได้พรหมวิเศษนะคะมันเหมือนกับพรหมวิเศษอะโดยที่แบบไม่ต้องทำเยอะแต่ได้เร็วอะเออเหมือนกับเราแบบ บุญน้อยเหนื่อยมากอะ บุญมากเหนื่อยน้อยอะเออ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยปาฏิหาริย์คุณนกชอบอะไรที่มันแบบปาฏิหาริย์แบบอภินิหารแบบเออแบบ แบบอ่าไซอิ๋วอะไรอย่างเงี้ยนะชอบอะไรที่แบบอภินิหารแบบเทศมาวิมานนะชอบอะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันแบบรวดเร็วท้าทายดีนะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนือมนุษย์ดีนะคุณนกมีความเชื่อตัวเองค่ะว่าฉันเนี่ย ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับฉันทุกวินาทีค่ะคุณนกมีความเชื่อว่าฉันนี่คือเหนือมนุษย์นะฉันแม่งเก่งเหนือมนุษย์เลยว่ะกูเชื่อว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับกูว่ะไม่ว่าจะเป็นปาฏิหาริย์น้อยปาฏิหาริย์ใหญ่ค่ะจงเชื่อแม่งไปเลยค่ะว่าเราคู่ควรกับปาฏิหาริย์ค่ะเราคู่ควรกับปาฏิหาริย์ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแม้กระทั่งคุณตื่นลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยคุณโชคดีแล้วที่คุณยังไม่ตายค่ะเราโชคดีมากเลยที่เรามีลมหายใจค่ะนี่แหละปาฏิหาริย์แห่งชีวิตแล้วแล้ววันนี้เราตื่นนอนขึ้นมาเราจงมองหาความโชคดีให้มากที่สุดค่ะอ๋อกูแม่งโชคดีกูยังได้ยินเสียงพ่อแม่อยู่กูยังโชคดีกูได้ยินเสียงลูกอยู่กูโชคดีกูมีงานทำกูโชคดีที่กูมีเงินใช้กูโชคดีที่กูมีธุรกิจทำกูโชคดีโอ้โชคดียิ่งคุณมองหาคุณยิ่งจะมองเห็นค่ะปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ นะสุดยอดไหมฉะนั้นนะคะบทสรุปของของบทสรุปเนี่ยของปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตมันจะไม่เกิดถ้าคุณ ไม่เชื่อ ถ้าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็ไม่มาค่ะเพราะคุณหักล้างค่ะ หักล้างอ่ะเข้าใจคำว่าหักล้างไหมเหมือนจะได้นะแม่แต่มันหักล้างมันไม่ได้อ่ะหนูเชื่อนะแม่แต่มันจะมายังไงมันไม่มันไม่ได้นะคะเชื่อก็คือเชื่อไปเลยค่ะ ลงทุนด้วยความสุขและความเบิกบานด้วยความเชื่อค่ะเราต้องฝันใหญ่ค่ะเราต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้ค่ะ เราต้องเชื่อว่าเราแบบแม่งคู่ควรว่ะเออแล้วระหว่างนั้นค่ะคุณต้องยกระดับจิตของคุณให้มันอยู่ในความสุขคนคุณรู้ไหมว่าจักรวาลเนี่ยกินความสุขเป็นอาหารค่ะโนทุกไลฟ์คุณนกก็จะพูดแต่อย่างนี้ค่ะความสุขเนี่ยคืออาหารของจักรวาลเราคือเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งค่ะตัวเราคือเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขค่ะความสุขคือกุญแจไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาคือกุญแจแห่งความสำเร็จอะถ้าเราเนี่ยเติมเติมความสุขของเราค่ะเติมเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขเนี่ยเติมเมล็ดพันธุ์นะรดน้ำพรวนดินเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขของเราเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขของเราก็เจริญเติบโตค่ะแตกกิ่งก้านสาขานะขยายดอกออกดอกออกผลเก็บกินไม่มีวันหมดไม่มีวันหายไปจากโลกเนี้ยเห็นไหมถ้าเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขเรามันเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นเราก็สำเร็จอย่างถาวรน่ะนั่นแหละจงลงทุนด้วยความสุขค่ะแล้วทำไมเราต้องทำให้ตัวเองทุกข์อ่ะจงรักษาระดับความสุขของตัวเองให้มันคงที่ค่ะและมันมากขึ้นเพิ่มระดับความสุขให้มันมากขึ้นค่ะความสำเร็จวัดกันที่ระดับความสุขค่ะความสุขคือประตูแห่งความสำเร็จทุกอย่าง เมื่อไหร่ที่คุณรักษาระดับความสุขคุณมันเพิ่มขึ้นตลอดเวลานั่นแหละคือกราฟชีวิตของคุณค่ะมันจะขาขึ้นตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่อุ้ยวันนี้สุขวันนี้ทุกข์อุ้ยวันนี้อุ้ยแอบไปดูข่าวลบๆดีกว่าเราทำให้เราแบบให้แบบหัวใจตัวเองค่ะเจ็บน้ำช้ำใจหรือว่าทำให้ตัวเองแบบกลัวคุณทำลายเมล็ดพันธุ์ของคุณค่ะหรือว่าวันนี้คุณแบบด่าทอตัวเองค่ะว่าวันนี้เฮ้ยกูแม่งห่วยแตกเฮ้ยกูแม่งเกิดมาแม่งจนแม่งเกิดมาแม่งไม่เก่งคุณคุณกำลังทำร้ายเมล็ดพันธุ์ของคุณให้มันเหี่ยวให้มันแห้งให้มันตายให้มันเน่าค่ะแล้วมันจะเจริญเติบโตงอกงามได้อย่างไรคุณลด ยาพิษให้กับเมล็ดพันธุ์ของคุณฉะนั้นนะความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับความสุขค่ะฉะนั้นการที่เรามีความสุขยิ้มอ่อนธรรมดาเนี่ยถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จนะแต่ว่าช้าค่ะแต่ในเมื่อเรารู้ทางลัดแล้วว่าเออการเบิกบานมันคือการเร่งผลลัพธ์ครูสิตาค่ะจากที่ติดลบสิบล้านค่ะขึ้นมามีร้อยล้านในเจ็ดเดือนพ่อครูสิตาเต้นพ่อครูสิตาละลิกละลิเบิกบานค่ะครูถึงได้เร็วค่ะความเบิกบานคือการเร่งผลลัพธ์ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะความเบิกบานระลิกละลีคือการเร่งผลลัพธ์ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันคือการเร่งอัตราให้ผลลัพธ์นั้นให้สิ่งที่คุณปรารถนานั้นมันมาเร็วขึ้นค่ะหรือว่าการสั่นสะเทือนนั่นเองยิ่งคุณรู้สึกกระตู้หูตื่นเต้นระลิกระลีในกับตัวเองอ้าวก็ตื่นเต้นจังรู้สึกแบบคลื่นพลังงานมันเปลี่ยนนั่นแหละชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนอย่างปาฏิหาริย์ค่ะจงเชื่อไปเลยว่าเฮ้ยชีวิตกูจะเปลี่ยนไปกับปาฏิหาริย์แบบไม่มีเหตุผลน่ะจงเชื่อแม่งอย่างนี้เลยเชื่อแม่งแบบซ้ำๆเชื่อแม่งถี่ๆเชื่อซ้ำๆเชื่อถี่ๆเชื่ออยู่อย่างนั้นค่ะจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ค่ะจงแบบนะปล่อยจินตนาการของเราที่ปรารถนาไปเลยค่ะจักรวาลทำงานสองครั้งอยู่แล้วเกิดขึ้นในในในจินตนาการก่อนแล้วเรื่องจริงมันจะเกิดขึ้นเสมอ นะโอเคไหมมันคือทางลัดน่ะมันคือสูตรเบ็ดเสร็จของจักรวาลสูตรเบ็ดเสร็จก็คือเป็นเป็นสูตรที่คนสำเร็จค่ะที่เขาได้ออกแบบให้เราได้แบบใช้สูตรเดียวกันมันคือสูตรที่เร็วที่สุดแล้วในจักรวาลแห่งนี้นะ มันเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวค่ะที่ครูสิตาได้ออกแบบสูตรนี้ถ้าใครได้กินได้ทำได้ทำตามสำเร็จเหมือนครูทุกคน สำเร็จเหมือนครูทุกคนเพราะครูสิตาได้ออกแบบสูตรเบ็ดเสร็จให้กับเราแล้วนะคะยิ่งง่าย ยิ่งสำเร็จมันก็ยิ่งง่าย จงวางจิตตัวเองให้มันเหนือกับคำว่าเงินให้มันมีความสุขไปเลยเออจงบอกตัวเองว่าแม่งกูเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่เกิดมาเพื่อเป็นตำนานของตัวเองความสุขของกูกูเป็นคนควบคุมระดับความสุขของกูเองจะไม่เอาความสุขของตัวเองไปแขวนอยู่กับใครเด็ดขาดพลังมันคือตัวเราค่ะอย่าเอาพลังของเราไปแขวนอยู่กับใคร เราเป็นคน เราเนี่ยคะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อตัวเราที่สุดอะเราคือเรา คือผลของเราอะเออนะความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครมันขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆวันนี้ถ้าคุณบอกอยากมีพลังนะคะอยากมีพลังเสกแต่คุณนะคะไม่เรียกพลังตัวเองแล้วคุณจะมีวิชาเสกในตัวเองได้ยังไงคุณจะเกิดปาฏิหาริย์ได้อย่างไร พลังมันอยู่กับตัวเราค่ะไม่ต้องเรียกหาพลังจากใคร ไม่ต้องแบบอุ้ยแม่ขอพลังหน่อยไม่ต้องค่ะพลังอยู่ที่ตัวเราค่ะการที่เราจะมีพลังได้ค่ะลุกขึ้นมาชื่นชมตัวเองค่ะชื่นชมตัวเองหน้ากระจกค่ะสิบเจ็ดอย่างค่ะทำทุกวันทำต่อเนื่องค่ะทำซ้ำๆทำทีๆค่ะปรากฏการณ์ปาฏิหาริย์ในตัวคุณมันจะเกิดค่ะพลังมหาศาลมันจะเกิดมากมายค่ะมันจะเกิดแรงดึงดูดมากมายมหาศาลจริงๆวันนี้โลกภายในค่ะกระตุ้นโลกภายนอกค่ะโลกภายในมันเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกค่ะโลกภายในของเรามันสร้างสรรค์โลกภายนอกถ้าคุณเปลี่ยนวิธีคิดได้ชีวิตคุณเปลี่ยนราวกับปาฏิหาริย์ค่ะปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะมันเกิดขึ้นกับคนที่ ที่เชื่อแล้วก็เบิกบานแล้วก็ฝันใหญ่แล้วก็มีความสุขอะปาฏิหาริย์มันจะไม่เกิดขึ้นคุณสังเกตไหมเวลาที่เราแบบอารมณ์เศร้าๆทุกๆไปขอพรมักมักมักจะไม่เห็นผลนะมักจะไม่เห็นผลนะมันจะ เวลาที่เราขอพรนะหรือว่าอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราควรอธิษฐานขอพรตอนที่เราปิติสุขนะคะแล้วคุณจะเกิดผลเร็วมากๆค่ะ เกิดผลเร็วที่สุดนะ เห็นไหมใช่เชื่อแบบไม่ต้องสงสัยคือคีย์ไม่ต้องคือไม่ต้องอะไรมากจำแค่นี้พอนะคะอย่าสงสัย ถ้าสงสัยมันคือไม่มา สงสัยปาฏิหาริย์ไม่เกิด จงเชื่อไปเลยจงบอกว่าเนี่ยขอบคุณปาฏิหาริย์นะฉันได้รับปาฏิหาริย์เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วคุณก็ต้องเฉลิมฉลองแม่งไปเลยค่ะว่ากูได้รับแล้วชีวิตกูเปลี่ยนไปกับลาปาฏิหาริย์ชีวิตกูกำลังจะเปลี่ยนแบบปาฏิหาริย์แบบไม่มีเหตุผลอีกแล้วแล้วคุณก็เฉลิมฉลองให้กับตัวเองค่ะเฉลิมฉลองค่ะด้วยแบบอาจจะเป็นกาแฟแล้วอาจจะเป็นแบบเอ่อก๋วยเตี๋ยวสักถ้วยหนึ่งหรือแบบอาจจะเป็นสักแบบตุ้มหูนะต่างหูสักคู่หนึ่งอะไรเงี้ยคอยให้ของขวัญตัวเองเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองให้รางวัลตัวเองแล้วจิตใต้สำนึกเรามันจะชอบมากเลยนะคะจิตใต้สำนึกเราหรือว่ายักษ์จินนี่นะเขาจะชอบเวลาที่เราให้ของขวัญเขานะคะแล้วก็ชมเขาด้วยค่ะวิเก่งจังเลยนกสวยวิเก่งจังเลยเนี่ยเก่งจังเลยนะวิเก่งมากเลยสุดยอดเลยเก่งมากเก่งมากเลยชมตัวเองค่ะบอกรักตัวเองชมตัวเองเชียร์ตัวเองค่ะแล้วบอกว่าได้อีกนะลูกเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยเห็นไหมเจ้าเด็กห้าขวบของเรามันก็คือจิตใต้สำนึกนั่นเองยิ่งคุณชมเชียร์คุณเลี้ยงดูเขาอย่างดีเขายิ่งเชื่องค่ะเออเขายิ่งเชื่องเพราะว่าเขามีหน้าที่รับคำสั่งเราอยู่แล้วค่ะจิตใต้สำนึกไม่มีหน้าที่ออกคำสั่งค่ะเรามีหน้าที่เราเนี่ยเป็นคนออกคำสั่งจิตใต้สำนึกมีหน้าที่รับคำสั่งค่ะจิตใต้สำนึกหรือว่า ยักษ์จินนี่ค่ะจิตใต้สำนึกหรือเรียกว่ายักษ์จินนี่ค่ะเขามีหน้าที่รับคำสั่งเราอย่างเดียวคุณปรารถนาสิ่งไหนคะคุณจงพูดกับตัวเองซ้ำๆๆๆๆทีๆๆๆบ่อยๆๆๆๆค่ะพูดจนจิตใต้สำนึกเรามันหลงเชื่อค่ะเออมันหลอกมันเขาเรียกว่าสั่งจิตหลอกจิตนะจนมันเป็นจริงค่ะเนี่ยจิตใต้สำนึกเราแต่คนส่วนใหญ่ไม่ทำค่ะคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในสภาวะแบบความเป็นจริงสภาวะแบบ จิตสำนึกอะเออจิตสำนึกเข้าใจไหมโอ้ร้อนเออร้อนเฮ้ยโรคโควิดโอ้สงสัยกูจะต้องตายเฮ้ยมันจะเป็นจริงเหรอเฮ้ยเหนื่อยยากลำบากเฮ้ยไม่มีเงิน คนส่วนใหญ่มักจะอยู่แบบสภาวะแบบความเป็นจริงอะค่ะ คุณก็เลยแบบช้าก็เลยแบบจนก็เลยแบบไม่สำเร็จเหมือนคนที่เขาสำเร็จเพราะคนสำเร็จเขารู้กฎระดับโลกค่ะนี่คือกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเป็น law of universe เป็นกฎที่นักวิทยาศาสตร์เขาล่วงรู้ความลับกันครูสิตานี่ค่ะเป็นผู้แบบแตกฉานในกฎนี้มากค่ะสามารถแบบ คือแตกฉานมากอะเอากฎนี้มาใช้นะคะจนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีภายในแค่เจ็ดเดือนมีกำไรร้อยล้านนะที่ไม่ใช่เลขหนึ่งนะคือแบบสำเร็จเร็วมากซื้อบ้านเงินสดลดเงินสดจากที่ติดลบสิบล้านนะติดลบสิบล้านนี่ค่ะ ติดลบสิบล้านน่ะ และอีกอย่างที่ครูสิตามีนั่นก็คือการมีหัวใจของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ค่ะเราต้องมีหัวใจของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เราต้องเหลือเฟือมากๆอ่ะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเหลือเฟือเหมือนกับว่าจักรวาลให้ให้เยอะมากคือให้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดคุณจงอยู่บนคลื่นเดียวกันกับจักรวาลนะคะคลื่นที่เรียกว่าคลื่นแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ ก็เหมือนกับอากาศนี่แหละเราหายใจเท่าไหร่มันก็ไม่หมดสักทีก็เหมือนกับน้ำนี่แหละที่เรากินน่ะกินเท่าไหร่ก็ไม่เคยหมดไปจากโลกใบนี้สักทีตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราก็กินน้ำแม่งทุกคนทุกคนก็เอาน้ำไปกินทุกคนก็น้ำไปอาบแต่น้ำไม่เคยหมดไปจากโลกใบนี้เพราะอะไรเพราะจักรวาลเหลือเฟือค่ะจงเหลือเฟือเหมือนจักรวาลนั่นแหละเหลือเฟือที่หัวใจค่ะจงเชื่อว่าเฮ้ยจักรวาลเหลือเฟือเดี๋ยวกูก็ได้เดี๋ยวมันก็ได้คนเหลือเฟือเดี๋ยวเขาก็มาทำกับกูเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวกูก็สำเร็จได้แต่ระหว่างนั้นคุณต้องเชื่อคุณต้องศรัทธามันอยู่อย่างนั้นคุณต้องลงมือทำไม่ใช่ว่าคุณเชื่อแต่คุณไม่ทำหาอะไรเลยคุณต้องลงมือทำให้มันสอดคล้องค่ะแล้วคุณจะได้ปาฏิหาริย์เหมือนครูสิตาคุณจะได้ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่เราเคารพนับถือค่ะเขาพร้อมสนับสนุนเราค่ะเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเราทุกวินาทีค่ะเขาคือจักรวาลนะเขาเหลือเฟือนะเรามีหน้าที่รักษาอารมณ์และความรู้สึกของเราให้อยู่ในแดนบวกค่ะรักษาความสุขของเราให้มันเพิ่มพูนขึ้นทุกวินาทีบวกขาดทุกสถานการณ์และปาฏิหาริย์มันจะเกิดขึ้นค่ะจงทำทุกยี่สิบเอ็ดวันให้มันเป็นวันทุกยี่สิบเอ็ดวันของคุณน่ะจงคุณรู้ไหมว่านิสัยคนจะเปลี่ยนทุกยี่สิบเอ็ดวันยี่สิบเอ็ดวันมันจะได้สันดานใหม่มันจะได้ผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะในชีวิตคุณการเปลี่ยนแปลง นำมาซึ่งผลลัพธ์ใหม่ในชีวิตอะเออนะ เห็นไหมจักรวาลพร้อมสนับสนุนค่ะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเชื่อและศรัทธาคุณจะสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆแต่คนส่วนมากค่ะ เชื่อว่าเฮ้ยมันไม่มีจริงหรอกนะมันมันต้องเหนื่อยๆมันต้องหนักๆนะถ้าเหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้เงินอะไรเงี้ยคนก็จะเชื่อแบบเนี้ยแต่เนี่ยเรารู้ทางลัดค่ะเรารู้ว่าเฮ้ยความสำเร็จมันโคตรง่ายเว้ยเฮ้ยเรารู้ทางลัดเว้ย บุญน้อยเหนื่อยมากบุญมากเหนื่อยน้อยเว้ยเรานั่งสมาธิค่ะเราบำเพ็ญบารมีค่ะเราแบ่งบุญให้กับจักรวาลค่ะจักรวาลพร้อมสนับสนุนเรา รู้ไหมว่าการทำบุญที่ได้บุญมากที่สุดคือการนั่งสมาธิภาวนาค่ะการนั่งสมาธิภาวนาค่ะเป็นการได้บุญมหากุศลเยอะมากกว่าการปล่อยนกปล่อยปลาค่ะกว่าการไปทำวัดทำบุญเจ็ดวัดเจ็ดวา เพราะเรานั่งสมาธิภาวนาแบ่งบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับเทวดาฟ้าดินให้กับจักรวาลค่ะมันมันเป็นบุญอภิมหาบุญที่เราแบบทำบุญโดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะค่ะ เนี่ยคือความลับอืมคุณโคตรโชคดีมากที่คุณได้ดูไลน์นี้นะคะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ปาฏิหาริย์หรือว่าได้อยากได้พลังวิเศษนะหรือว่าอยากได้พรหมพรหมวิเศษนะที่แบบขี่พรมแล้วถึงเลยนะคะขี่พรมแล้วถึงเลยแบบไม่ต้องเดินเท้าเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยคือทางลัดจริงๆค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันคือปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของทุกคนค่ะนะครูสิตาก็เฉกเช่นเดียวกันค่ะใครได้เจอครูสิตาชีวิตเปลี่ยนทุกคนทุกคนจะเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตราวกับเนรมิตค่ะอย่างที่ครูนกค่ะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมค่ะที่ใช้ไรมากกว่าเดิมเหมือนเกิดใหม่ในร่างเดิมเหมือนกับได้ปาฏิหาริย์เหมือนกับเหมือนกับอ่า นะเหมือนกับเสกทุกอย่างเลยอ่ะ อืมได้ชีวิตใหม่เหมือนเสกเหมือนเสกเอาอ่ะเหมือนเสกเอาอ่ะเกิดจากเพราะเราค่ะเชื่อและศรัทธามากค่ะเราลงมือทำค่ะเราเบิกบานเรามีความสุขค่ะเราจึงได้มันมาค่ะเราเชื่อว่าเราคู่ควรค่ะเราจึงได้โอเคไหมโอ้โหสุดยอดคลิปมากเลยนะคะใครที่ได้ดูคลิปนี้โคตรโชคดีไปนะคะมันคือปาฏิหาริย์จริงๆถ้าคุณอยากสำเร็จในชีวิตอย่างง่ายๆสบายๆอยากมีอิสรภาพนะคะอยากมีอิสรภาพทางการเงินทางเวลานะคะหรือว่า passive life หรือว่า active life หรือว่าอยากมีคฤหาสน์อยากมีรถหรูอยากมีสามีรวยๆอยากมีชีวิตดุจดั่งเจ้าหญิงค่ะคุณสามารถเสกสร้างมันได้ค่ะ เพราะมีคนทำสำเร็จแล้วค่ะเราเดินตามคนสำเร็จค่ะเราเป็นคนฉลาดค่ะก๊อปปี้คนเก่งค่ะไม่จำเป็นต้องคิดเองค่ะในเมื่อมีคนสำเร็จแล้วเขาออกแบบสูตรสำเร็จให้เราเราแค่ก๊อปปี้เขาค่ะนั่นก็คือครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะสำหรับวันนี้คุณนกขอตัวไปแล้วนะใครคนใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้ให้ไปดูมหากาพย์ยี่สิบวันเลเวลหนึ่งนะเลเวลหนึ่งก่อนนะคะแล้วเราจะได้คุยกันเข้าใจนะเราจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะใครที่มาดูคลิปนี้โคตรโชคดีจริงๆขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนนะที่รักศรัทธาคุณนกสวยนะคะขอบคุณที่คนที่สนับสนุนคุณนกมาตลอดระยะเวลา จนถึงทุกวันนี้เออเกือบสองปีนะที่จนถึงทุกวันนี้เลยนะขอบคุณเพจนี้นะคะที่สร้างคุณค่ากับผู้คนขอบคุณช่อง YouTube นะคะที่ทำให้คุณนกได้ช่วยเหลือผู้คนไปอีกไปอีกช่องทางนึงนะเป็นร้อยล้านคนเลยขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดนะมาตลอดนะแล้วก็ลงมือทำด้วยความสุขขอบคุณตัวเองที่ ที่เป็นจิตของผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จิตของผู้รับที่ยอดเยี่ยมนะคะขอบคุณคำสอนของแม่ครูสิตาและครูเอย่านะคะขอบคุณทีมงานของคุณนกทั่วโลกเลยที่เข้ามารักแล้วก็ศรัทธาในตัวคุณนกมากค่ะขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ยอดเยี่ยมขอบคุณโทรศัพท์ทองคำขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กขอบคุณ Facebook ขอบคุณจักรวาลที่รักของฉันสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะอย่าลืมนั่งสมาธิสิบแปด แปดแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับโปรแกรมใหม่ค่ะ สุดยอดค่ะชนะเป้าไปอีกแล้วเป้าหนึ่งนะคะรู้สึกมันตื่นเต้นมันท้าทายนะคะอะไรดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับเราค่ะปาฏิหาริย์เกิดขึ้นซ้ำซ้อนเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกรู้เลยว่าชีวิตเรากำลังจะเปลี่ยนไปราวกับปาฏิหาริย์แบบไม่มีเหตุผลอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะ